วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มพีท ทองเจือกันค่ะสำหรับพีท ทองเจืออยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะเขาแต่งงานกับด้านของสาวเจงวิไลลักษณ์โดยมีบุตรด้วยกัน3คนก็คือน้องเซยาน้องมิยาและน้องโรเตอร์ค่ะแล้วก็คุณพ่อทั้ง3เนี่ยต้องบอกว่าเลี้ยงดูลูกๆอย่างดีเลยคุณพ่อคุณแม่ใส่ใจและส่งเสริมลูกๆอย่างเต็มที่ค่ะถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆแล้วค่ะลูกสาวเองนั้นนะคะก็มาเจอปัญหาในด้านของสุขภาพนั่นแหละค่ะที่ทางทีมงานเองก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยส่วนลูกชายเองก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเกิดพลาดขึ้นมาทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระดูกโดยคุณหมอแนะนำนะคะให้เข้ารับการรักษาหนุ่มพีทเองมองว่าลูกชายของเขายังเด็กและเลือกวิธีอื่นคือการค่อยๆทำกายภาพและจัดกระดูกกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญตอนนี้เหมือนทุกอย่างกำลังดีขึ้นค่ะเพราะว่าน้องโรเตอร์อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ทำเอาภรรยาเองก็โล่งใจแต่ทางช่วงแรกเนี่ยต้องบอกว่าภรรยาเกิดความวิกฤต ในเรื่องของการคิดมากตลอดเลยวิตกกังวลแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้เกิดว่าทำไมเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดกับครอบครัวของตัวเขาในครอบครัวก็ให้กำลังใจกันและกันทั้งลูกๆ แล้วก็ตัวพวกเราทุกคนสัญญาจะรักษาตัวเองเป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวบอกเลยเลยค่ะว่าทางทีมงานก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งใจให้อีกกำลังใจหนึ่งนะคะที่ให้กับครอบครัวหนุ่มพีทผ่านพ้นในทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ